ชะยังเวลังปสวติทุกขังเสติปราชิโต อุปสันโตสุขังเสติหิตวาชยปราชยาน ขอเจริญธรรมอำนวยพรไปถึงญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านผู้เป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำวันอาทิตย์นี้ คือคุณทองสถิตลีลาประทักษ์ ในวันอาทิตย์นี้คุณทองสถิตลีลาประทักษ์มีศรัทธา เสมอต้นเสมอปลายต่ออาตมาภาพนี้มาเป็นเวลายาวนาน ได้สั่งอาหารมาชนิดที่เรียกว่าจัดเต็มมาก หลายอย่างหลายประการ ครบทั้งข้าวและน้ำ แม่ค้าที่มาส่งก็พูดว่าพระอาจารย์ อ้วนแน่ๆคราวนี้ ก็ประเดี๋ยวว่ากำลังนั่งสนทนากันกับ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลอยู่ ท่านมักจะมาเยี่ยมวัดนี้ อยู่บ่อยๆเวลาว่างเว้น ท่านยังชวนให้ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดของท่านที่เป็นถ้ำสงบเงียบดีมาก หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลก็พูดออกมาว่า ท่านไม่อ้วนหรอกเพราะว่าท่านรักษาหุ่นของท่านอยู่ ท่านคอยทรมานกายออกกำลังกายเอาไว้อยู่ แต่ถ้าปล่อยทิ้งเมื่อไหร่ไม่มีวินัยในการออกกำลังกายทรมานกาย ก็จะอ้วนแน่ๆอาตมา ไม่คิดจะละทิ้งการทรมานกายหรือการออกกำลังกายเอาไว้ เพราะว่าพอมีอายุมากแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีวินัยในการทรมานการออกกำลังกาย ต่อมาต่อมาก็จะได้เห็นพุงอย่างแน่นอน ท่านเจ้าคุณที่อยู่ในวัชนะสงคราม รูปเดียวกันเพิ่งรับแอดของท่าน ไม่นานมานี้ ก็ดูเหมือนว่า ท่านจะลงพุงไปมากแล้ว ยังคิดจะบอกท่านไปว่า ท่านเจ้าคุณ ให้เวลาแก่การลดพุงซะหน่อยนะครับ รู้สึกพุงมันจะยืดออกมามากสักหน่อยแล้ว ก็ยังเอาไว้อยู่ยังไม่ได้ทักทายท่านไป เป็นสหธรรมิกที่อยู่ในวัชนะสงครามสมัยนั้นอาตมาภาพก็เป็นสามเณร ท่านก็เป็นสามเณรอยู่ที่คณะ12ส่วนอาตมาภาพอยู่ที่คณะ11คุณรสติจัดเต็มมาอย่างนี้ก็ต้องฉลองศรัทธาเต็มที่เหมือนกัน ก่อนที่จะฉลองศรัทธาฉันภัตตาหารเพลของคุณทองสถิตในวันนี้ที่คาดว่าจะฉันเต็มที่ น่าจะเหลือให้เด็กวัด ไม่เท่าไหร่ เหลืออยู่แล้วละฉันไม่หมดอยู่แล้ว ขอปรารภธรรม ให้คุณทองสถิตและญาติโยมสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายได้สดับรับฟังสักเล็กน้อย ตามพุทธคาถาบาลีมีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก ธรรมปทัตถคาถาที่ว่า ชยังเวลังปสวติทุกขังเสติปราชิโต อุปสันโตสุขังเสติหิตวาชยปราชยัง สาภูมิพิจิตรได้แปลออกมาเป็นกลอนกวีเอาไว้ว่า ผู้ชนะย่อมประสบพบเวรแท้ส่วนผู้แพ้ไร้ชื่นทุกขืนขม ส่วนผู้ละชนะแพ้แน่นิยม สงบสมสุขสันต์นิรันดร ตามที่ได้ยกพุทธคาถาบาลีนี้ขึ้นมาสาธกในเบื้องต้นก็เพราะเหตุที่ว่า กำลังเกิดสงครามกันระหว่าง ประเทศไทยที่ทาง กัมพูชาเรียกว่าเสียม สยามไปเรียกคำว่าเสียม ประมาณว่าเป็นเสียมเป็นจอบไปเสียละคนไทยเรา การที่เรียกคนไทยเราว่าเป็นเสียม ไม่ใช่สยาม ก็เป็นการเรียกอย่างดูหมิ่นเป็นการเรียกอย่างไม่ให้เกียรติ เช่นเดียวกับการที่เราเรียกพวกเขาว่าเขมรขแมรนั่นแหละ ก็เป็นการเรียกที่ไม่ให้เกียรติ ถ้าจะเรียกให้เกียรติสักหน่อยก็เรียกว่าชาวกัมพูชา ไทยเราก็เหมือนกันถ้าเรียกให้เกียรติหน่อยก็เรียกว่าชาวไทยหรือชาวสยาม เกิดสงครามกันในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยทีเดียว จนกระทั่งอาตมาภาพ จำต้องได้แต่งกลอนกวีและโพสต์ ในครั้งนั้นเอาไว้ ที่เป็นโพสต์เก่า ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นของการที่มีปัญหา ทางด้านชายแดนตอนนั้นแล้วก็ เริ่มที่จะเกิดการรุกรานจากฝ่ายเขมร ฝ่ายไทยเราก็นำกริปเพน M16 ไปวางขายหย่อนระเบิดลงไป ก็ราบคาบมาในช่วงเวลาหนึ่งแต่วันนี้ก็กำเริบขึ้นมาอีกแล้ว กรกวีนั้นว่า รีวิวอีกมองผิดไหมไปจากนี้ หมดนาทีเจรจาเอ่ยปราศัย ทำสงครามรบเป็นรบจนจบไป เดี๋ยวก็รู้ไผเป็นไผ คว้าชัยมา สงครามสูญเสียทุกฝ่ายทั้งพ่ายแพ้ และถึงแม้จะชนะชะไหนหนา ทั้งสยามชนชาวคนกัมพูชา ทั่วภาราประสบภัยในสงคราม ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า สงคราม เกิดการสูญเสียทั้งทุกฝ่าย แม้ฝ่ายชนะก็สูญเสียเช่นเดียวกัน สงครามก็ย่อมมีแพ้มีชนะ ทีนี้ถ้าหากว่าชนะแล้วจะเป็นอย่างไรชนะแล้วก็กลายเป็นว่าฮึกเหิมขึ้นมาอีก ก็ยังจะไปก่อเวรต่อได้อีก ส่วนผู้แพ้ก็ทุกข์ระทมใจขื่นขมต้องการที่จะแก้คืน ก็เป็นการจองกรรมจองเวรกันอีก ถ้าเรา ละชนะและแพ้ไม่ได้ ก็ไม่มีทางที่จะสงบระงับกันได้ สงครามมาถึงขนาดนี้แล้วจะไป ยุติด้วยการเจรจาสงบศึกคงเป็นเรื่องยากกันเสียแล้ว มนุษย์เราน่าจะมีเรื่องของการรบราฆ่าฟันแย่งชิงอยู่ในกมลสันดาน ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนเราก็จะพบว่ามีสงครามเกิดขึ้นอยู่ทั้งนั้น แม้แต่ในครั้งพุทธกาลก็เกิดสงครามขึ้นมา ระหว่างรัฐ ระหว่างชนบท อย่างเช่นรัฐโกศล โกศลชนบท ก็เป็นอริราชศัตรูกับรัฐมคธ หรือแคว้นมคธ มคธชนบท คำว่าชนบทในครั้งพุทธกาล แปลว่ารัฐ เป็นรัฐมณฑลหนึ่งหนึ่ง ท่านใช้ให้จริงก็คือ มหาชนบท มีอังคมคทกาสีโกศลวชีมลเจตีวังสกุรุปัญจาระวชะสุรเสนะ เป็นต้นนั้นทั้ง16แคว้น ก็มักจะเกิดการรบพุ่งกันอยู่เสมอๆในตอนหนึ่ง พระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ก็ยกกองทัพไปรบกันกับชาววชี อยู่ในแคว้น วชีนั่นเอง มันละมคทกาสีโกศลวชี อยู่ในแคว้นวชี เพื่อที่จะไปตั้งเมืองใหม่อยู่ในแคว้นวชีเหตุเพราะว่าพระองค์ได้ทำปิตุฆาตปรงพระชนพระราชบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร ก็กลัวภัยอันตรายจะเกิดขึ้นทำให้แคว้นมคธจะถึงคราวล่มสลายได้ จึงต้องย้ายเมือง ไปที่วชีโดยส่งวัสการพราหมณ์นั้นไปก่อน และตอนหนึ่งก็เกิดการสู้รบกันระหว่าง พระเจ้าปเสนโกศลกับพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรนั่นแหละ พระเจ้าปเสนโกศล ก็อยู่ในฐานะเป็นลุงของ พระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรส่วนพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรก็ถือว่าเป็นหลาน ในการรบครั้งนั้นกลายเป็นว่า พระเจ้าปเสนโกศล ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ถือว่าเป็นภาคินายะเป็นหลาน ก็พ่ายแพ้ไป พระเจ้าชาติศัตรูน่าจะรบเก่งมากนะ ไปครองเมืองวชีได้ เอาชนะพระเจ้าปเสนโกศลไปได้ ก็ส่งผลทำให้พระเจ้าปเสนโกศลนั้น ทรงทุกข์ระทมในพระทัยถึงกับ สวยไม่ได้บรรทมไม่หลับ เรื่องนี้ก็แพร่กระจายกันไปทั่วว่าพระเจ้าปเสนโกศลซึ่งอยู่ในฐานะเป็นลุงของพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหบุตร ที่อยู่ในฐานะภาคินัยคือเป็นหลาน ได้ทุรทมใจถึงกับ เสวยไม่ได้บรรทมไม่หลับ ในตอนนั้นพระองค์ก็ คิดเอาไว้ว่า เราไม่สามารถเอาชนะซืนเด็กเกิดเมื่อวานซืนคือหลานของเราแท้ๆนะ เราตัดข้าวน้ำอาหารดีกว่า ไม่ยอมเสวยพระกยาหารแล้วก็ไม่ยอมที่จะบรรทมเลย อันนี้คือความทุกข์ระทมใจที่เกิดขึ้นจากความพ่ายแพ้ของพระเจ้าปเสนโกศล เมื่อพระภิกษุทั้งหลายได้ทราบข่าวนั้นแล้วก็นำไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ได้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเมื่อทราบแล้วก็ทรงเปล่งพระอุทานเป็นคาถาออกมาว่าชยังเวลังปสวติทุกขังเสติปราชิโตอุปสันโต สุขังเสติหิตวาชยปราชยัง ความก็ดังที่แปลให้มาแล้วนั้น ผู้ชนะย่อมประสบพบเวรแท้ส่วนผู้แพ้ไร้ชื่นทุกขื่นขม ส่วนผู้ละชนะแพ้แน่นิยมสงบสมสุขสันต์นิรันดร อาตมารึกได้ถึงเรื่องหนึ่ง ในทางคริสตศาสนา เมื่อคราวที่มนุษย์มีจำนวนปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆและมนุษย์ก็ฮึกเหิมไม่ต้องการที่จะตกอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า ต้องการจะแย่งชิงอำนาจจาก ผู้เป็นเจ้า ที่เป็นผู้สร้างโลกนี้ ได้มาประชุมกัน ขึ้นไปที่หอบาเบลซึ่งสร้างสูงมาก เพื่อที่จะประกาศแย่งชิงอำนาจจากพระเจ้า พระเจ้าเมื่อทราบว่ามนุษย์ หลงลืมตัว ฮึกเหิมขึ้นมาอย่างนี้ต้องการที่จะแย่งชิงเอาอำนาจจากพระองค์ไป ก็ทรงกริ้ว พระเจ้าก็เลยสาปให้มนุษย์นี้ ใช้ภาษาต่างกันพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่อง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมมนุษย์เราจึงมีภาษาต่างกันแตกสามัคคีกันไปได้เพราะพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่อง ก็เพราะว่ามนุษย์นี่แหละ มีความกระหายอยากต้องการที่จะได้อำนาจ ไปทำสงครามกันกับพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าก็ทรงกริ้ว แล้วก็สาปให้มนุษย์นั้น ใช้ภาษาที่แตกต่างกันพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่อง ทำให้เกิดความแตกสามัคคี ในปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเราพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่องทั้ง ประเทศสยามประเทศไทยทั้งประเทศกัมพูชา ชาวเขมรนั่นเอง เราพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่องแล้ว สุดท้ายเป็นอย่างไรก็ต้องมารบพุ่งกัน แย่งชิงเขตแดนกันความจริงเขตแดน ไม่ได้เป็นของใครหรอกนะมันก็เป็นของโลกใบนี้ ที่มาก่อนประเทศไทยที่มาก่อนกัมพูชาเป็นเวลายาวนานแล้ว เพียงแต่ว่าฝรั่งเศสก็ดีหรือว่าอังกฤษก็ดีมาแบ่งเขต ว่าตรงนี้เป็นของประเทศไทยตรงนี้เป็นของเขมร มันก็เท่านั้นเองแต่ถ้าเราขึ้นเครื่องบินขึ้นไป มอง ลงมาที่โลกใบนี้ ก็จะรู้ว่ามันไม่ได้แบ่งเขตอะไรกันเลย มันเป็นผืนโลกอันเดียวกัน มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เพียงแต่ว่าใครคนใดคนหนึ่งมาจับจองเอาไว้ได้ก่อน ก็ถือกรรมสิทธิ์เป็นของตนเองเท่านั้น เพราะมีเรามีเขามันก็มีเรื่องอย่างนี้แหละ ดังนั้นถ้าไม่อยากจะให้มีเรามีเขาเนี่ย ก็ควรที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรมไปสู่วิปัสสนาที่เรียกว่ามีอนัตตาเป็นอารมณ์ ไม่ใช่สรรพคุณตัวเราเขา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เราก็จะหมดเรื่องกัน เราก็ไม่ต้องไปจับจองว่าอันนี้เป็นของเขา นี่เป็นของเรา อันนี้เป็นของกู อันนี้เป็นของเขา เป็นภาษาของหลวงพ่อพุทธทาสนะ มีเรามีเขาก็มีเรื่อง มีกู มีมึง <laughs> ก็มีเรื่อง มันก็เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้ขออนุโมทนาสาธุธรรมภัตตาหารเพลของคุณทองลีลาประทักษ์ที่จัดมาอย่างเต็มที่เลย อาตมาภาพขออนุโมทนาด้วยมาคทีภาษาบาลียถาสัพพีให้เสียงพรดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามัทายนามานายนาวิภูสนายะยาวาเทวะอิมัสสกายสติติยายาปนายะวิหิงสุปรัตยาพระมจริยานุคาหายะอิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามินวันจเวทนังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสตินวชตาจะภาสุวิหารโรจาติ